สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งในสัตว์โลกน่ารู้ EP2 ช่วยเราตอบคำถามหน่อยนะคะ สัตว์ชนิดใดที่เป็นสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดในเอเชีย A เสือชีตา B หมาป่า C ม้า D เสือดาว A เสือชีตา สัตว์ชนิดใดที่สามารถเปลี่ยนสีตัวเองเพื่อการพรางตัวในเอเชีย A แมว B กิ้งก่า C งู D หมี B กิ้งก่า สัตว์ชนิดใดที่มักจะหลับในถ้ำและเป็นสัตว์นักล่าในเอเชีย A เสือโคร่ง B ลิง C หมา D จิ้งจอก A เสือโคร่ง สัตว์ชนิดใดที่มีกระดองแข็งและอาศัยอยู่ทั้งบกและน้ำในเอเชีย A เต่า B แมงดาทะเล C ปู D จระเข้ เต่า สัตว์ชนิดใดในเอเชียที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแต่สามารถบินได้ A หมา B กระต่าย C นกยูง D ค้างคาว D ค้างคาว สัตว์ชนิดใดที่เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศไทย A สิงโต B ช้าง C แพนด้า D เสือโคร่ง B ช้าง สัตว์ชนิดใดที่มีความสามารถในการกระโดดสูงและพบได้ในป่าเอเชีย A แมว B ลิง C งู D กบ D กบ สัตว์ชนิดใดที่รู้จักกันว่าเป็นราชาแห่งป่าในเอเชีย A ช้าง B สิงโต C เสือโคร่ง D เสือดาว C เสือโคร่ง สัตว์ชนิดใดที่มีหางยาวและชอบเล่นซุกซนในเอเชีย A งู B เสือโคร่ง C ลิง D หมา C ลิง สัตว์ชนิดใดที่มีเขี้ยวแหลมและล่าเหยื่อในน้ำของเอเชีย A ฉลาม B ปลาโลมา C วาฬ D ปลาหมึก A ฉลาม พบกันใหม่ใน EP 3 อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเกมของเรา